สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ่งอิ่งนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบค่ำใกล้มืดแล้วครับ อย่างที่ เอฟ ซี ต้องการดูบริเวณบ้านน้องนะครับ ก็สวยครับ นี่ถ้าเสร็จสมบูรณ์สวยกว่านี้อีกครับ ครับ วันโปรเปลครับนี่ถ้าเป็นภาษาใต้นะก็ว่าวันโปรเปล กายมืดไงกายค่ำ ลมเย็นๆมาครับเมื่อลมฝน หนาวๆเลยครับ อืมวันนี้ไปดูดุกดิกมา คิดตึงเลยครับ ผมไม่ก็อยากไปเห็นครับ เห็นแล้วถึงอดสงสารไม่ได้แต่พอไปเห็นถึงเขามีอาการร่าเริงแข็งแรงก็ดีใจครับ ดีใจมาก พรุ่งนี้เลยตื่นเต้นเลยครับไปรับน้อง ที่จริงแต่ตัวผมเองผมไม่ไป คอยไปพรุ่งนี้ทีเดียว เพราะไม่อยากไปเห็นครับ เห็นแล้วสงสาร แต่ก็ไปเห็นแล้วดีใจ ว่าเขาหายดี ปกติครับ นี่บริเวณข้างๆนะครับที่ยัง ไม่เสร็จสมบูรณ์ทีแต่ถ้าเสร็จแล้วลุงเดียว่าสวย สวยมากับปรับปรุงตีได้เลย เพราะมันบรรยากาศดีครับ มันอยู่โดด หลังเดียว ซึ่งมันดูสวยงามครับวิวทิวทัศน์ได้มันสวยงาม เห็นไหมครับ นี่นะ คือ คนทางภาคอีสานกับทางใต้เขาจะพิดกันครับคือคนทางอีสานนี่เขาหมู่บ้านเขาจะอยู่เป็นกลุ่มติดติดติดกัน แต่ถ้าทางใต้นี่คือบ้านหลังในตีไกลกับหลังหลังนั้นครับ เขาจะไม่ค่อยอยู่ติด นอกจากว่าเออญาติพี่น้องลูกหลานอยู่ติดแค่นั้นเอง แต่ว่าพอมาสร้างบ้าน แยกเดียวแบบนี้สวยครับ เหมือน ตูลูครับเดินมาเจอตูลูพอดี ตูลูกินอาหารยังตูลู หืมเออไปไปมา ด้านล่างนี่เริ่มมืดแล้วครับ เออมามาเร็วตูลูเออไปเดินนำหน้าเลย ไป นะครับ บริเวณนะครับห้องบานนะครับ อืม อืมครับ ก็กลัวนะครับ ก็กลัว อันนั้น กอกวันหน้าครับยังไม่เปิดไฟที่ครับ อืม ครับ เดี๋ยวลุงเดียให้อ่านตูหลูแป๊บนะ ส่งใจยิ้วแล้วครับ เหนื่อยเออแป๊บแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเออ ยิ้วครับตูหลูน้องยิ้ว พอดีลุงเดียเดินมาใต้หลังบานบริเวณรอบบานให้ เอฟ ซี ก็อยากเห็นนะครับบริเวณรอบหลังบาน แต่ถ้าบริเวณบ้านตรงหน้าที่เกี่ยวข้าวเรือนี่มืดแล้วครับ พอดีลุงเดียเพิ่งเสร็จตุลา เอากินเร็วตูหลูกิน อืม ปล่อยใหญ่มาเปิดไฟแล้วครับ อืม อะไรนะครับอ๋อ <laughs> นึกว่าแก้ ปล่อยใหญ่มาเปิดไฟครับ เปิดไฟก่อวัดหน้าวัว แต่ ดูครับ เอากินเร็วตัวโล ตัวโลกินนะอย่างเดียวใต้รีบก่อนนะ กินไปเลยไปโดมันไม่กวนเลยไป ไปแล้วนะกินไออิ่ม อืม คงไม่ก่อเห็นแล้วครับมืดแล้ว ก็ จะประมาณนี้นะ ครับ อืม จะประมาณนี้ครับ นะครับ อืม มืดแล้ว มืดแล้วครับ ปลาหมุกปักเบ็ดอยู่ครับ มืดแล้วครับมองได้ไม่เห็นแล้วครับเดี๋ยวลุงเดียให้เลย มานอนนิดนึงเนาะ คิดว่าฝนทำตาน่าจะมืดมืดน่าจะตกอีกครับ เพราะตอนเย็นตอนลุงเดียมา จากดูหมู่อวนลูกเด็กก็ตก แต่ไม่มาครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ่งอิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ